สำหรับการสึกหรอแบบเกาะติด เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้าหากัน ก็จะสามารถเกาะติดกันไปได้อย่างนี้ สาเหตุเกิดจากการหล่อลื่นไม่สมบูรณ์และมีภาระโหลดงานที่สูงนะครับ ส่วนในทางแก้ก็จะเลือกใช้ความหนืดของน้ำมันหล่อลื่นให้เหมาะสม และก็ดูว่ามีสารเพิ่มคุณภาพประเภทไหนดี เช่น สารลดการสึกหรอ สารรับแรงกดสูง ต่อไปเป็นการสึกหรอแบบขัดสีนะครับ จะมีวัตถุ 3 อัน โดยดังรูปจะมีอยู่ที่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เกิดการขีดข่วนนะฮะ สาเหตุหลักๆก็มาจากการเจอสิ่งปนเปื้อนนะครับ เช่นฝุ่นละอองและเศษโลหะ วิธีแก้ไขนะครับ ก็ดูที่ชุดกรองอากาศ ตรวจสอบซีล แล้วก็อุปกรณ์ดักฝุ่นนะครับ การสึกหรอจากการกัดกร่อน ส่วนใหญ่จะเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ หรือว่าสภาวะที่มีฤทธิ์ทางเคมี จะทำให้เกิดการกัดกร่อน วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือใช้อุปกรณ์ที่ทนต่อสารเคมี แล้วก็เลือกใช้น้ำมันที่มีคุณภาพ การสึกหรอจากความล้า เมื่อเครื่องจักรใช้ไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดการสึกหรอหรือเกิดรอยกดลงไปนะครับ วิธีแก้ไขก็คือการปฏิบัติงานที่ไม่มีภาระสูง หรืออุณหภูมิไม่สูง หรือไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย ในส่วนของชิ้นส่วนนะครับ ก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งาน